ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 6 เจ้าต้องการพลังหรือไม่ ทันทีที่จางหยางสั่งการก็ปรากฏบริวาร 20-30 คนพร้อมอาวุธในมือพุ่งออกจากทางเข้าลานกว้างอีกด้านเข้ามารุมล้อมไปหยุนเฟยไว้ แต่เมื่อพบเห็นว่าอีกฝ่ายยังคงถือก้อนอิฐโชกเลือดในมือกลับไม่มีผู้ใดกล้าจะเปิดฉากลงมือ เจ้ากล่าวเองว่าหากข้าชนะจะปล่อยให้ข้าเป็นอิสระ ไปหยุนเฟยกล่าวเสียงราบเรียบขณะที่สายตาจับจ้องจางหยางอย่างเย็นชา เจ้า ข้า จางหยางอับจนถ้อยคำไปชั่วขณะมันสะกดกลั้นจนทั้งใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นแดงฉาน ยามนี้ผู้ชมรอบด้านได้สติคืนจากความตระหนกแล้วสำหรับพวกมันไม่ว่าใครต้องตายล้วนไม่สลักสำคัญเท่าความแปลกใหม่เร้าใจที่ได้รับ สำหรับ การแสดงออกที่เกินคาด ของไปหยุนเฟยเมื่อครู่แน่นอนว่าให้ความรู้สึกอิ่มเอมแก่พวกมันเป็นพิเศษ แต่เมื่อพบเห็นความเปลี่ยนแปลงในลานจึงพากันชี้มือชี้ไม้ไปยังไปหยุนเฟยสลับกับจางหยางพลางส่งเสียงกระซิบกซาบ นั่นก็ถูกแล้วมันชนะและสมควรได้รับอิสระกระมัง อย่าได้บอกว่าสมรภูเดชานของตระกูลจางแห่งนี้เป็นเพียงสถานที่ให้คนของตนเข่นฆ่าผู้อื่นตามอำเภอใจ ผู้ที่เอ่ยคำพูดขึ้นมากระทันหันนี้ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นคุณชายรองเจิ้งมันชี้มือไปยังเหล่าผู้สูงศักดิ์ก่อนจะกล่าวต่อไปว่า เช่นนั้นแล้วพวกมันจะมายังที่นี่ทำอะไร แม้จะกล่าวด้วยระดับเสียงปกติแต่เนื่องเพราะสมรภูมินี้ตกอยู่ในความเงียบ เหล่าผู้ชมกำลังกระซิบกระซาบถกเถียงกัน ทุกคนจึงล้วนได้ยินคำพูดของคุณชายรองเจิ้งอย่างชัดเจนพวกมันทั้งหมดล้วนแสดงท่าทีว่า ข้าเห็นด้วย ถึงกับมีผู้คนไม่น้อยมองมาที่จางหยางด้วยท่าทีไม่พอใจ ใบหน้าจางหยางบัดเดียวเขียวคล้ำบัดเดียวซีดขาวสุดท้ายจึงฝืนยิ้มประสานมือคารวะคุณชายรองเจิ้งก่อนจะหันไปยิ้มขออภัยแก่ผู้ชมพร้อมกับกล่าวว่า ฮ่าฮ่า คุณชายรองเจิ้งกล่าวถูกต้องเมื่อครู่ข้าเสียกิริยาแล้วข้าจะปลดปล่อยมันเป็นอิสระ กล่าวจบก็ปลายตาส่งสัญญาณแก่บริวารภายในลาน ยามนั้นคุณชายรองเจิ้งจึงเอ่ยปากกล่าวอีกครั้งว่า สหายข้าเองจะกลับแล้วเช่นกันเจ้าจะร่วมทางไปพร้อมข้าหรือไม่ คำพูดเหล่านี้กลับกล่าวกับไปหยุนเฟย ทันทีที่คำพูดกระทบหูจางหยางใบหน้ามันก็เปลี่ยนเป็นแดงฉานอีกครั้ง ทว่าแม้ลอบขุ่นเคืองใจแต่ยังไม่กล้าแสดงความเดือดดาลเดิมทีมันคิดว่าหลังจากปล่อยไปจะหาหนทางฆ่าไปหยุนเฟยได้โดยไม่ยากเย็น แต่คุณชายรองเจิ้งผู้นี้กลับอ่านเจตนาของมันออกอย่างปรุโปร่งถึงกับเอ่ยปากปกป้องชีวิตของไปหยุนเฟย ภายในลานกว้างแม้ไปหยุนเฟยไม่แสดงท่าทีอันใดแต่กลับเข้าใจกระจ่างมันก็เกรงเหตุไม่คาดฝันเช่นกัน จึงไม่กล่าวอันใดเพียงก้าวเท้าไปยังทางเดินซึ่งเมื่อครู่เหล่าบริวารกรูออกมาชั่วครู่จึงปรากฏตัวที่อัฒจันทร์เพียงยืนเงียบงันอยู่ด้านหลังคุณชายรองเจิ้ง ไปหยุนเฟยก้มหน้าลงต่ำไม่เงยหน้ามองจางหยางที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่วา ทว่าเส้นเลือดบนหลังมือที่กำก้อนอิฐกลับปูดโปนขึ้นมิหนำซ้ำยังกัดฟันแน่นจนแทบจะหลั่งโลหิต ที่ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นเพราะมันเกรงว่าจะไม่อาจควบคุมตนเองพุ่งเข้าไปทุบก้อนอิฐลงบนศีรษะของศัตรูได้ แต่มันทราบดีว่าหากพุ่งเข้าไปจริงๆไม่เพียงไม่อาจกระทบถูกศัตรูกระทั่งชีวิตของตนยังต้องสิ้นสุดลงที่นี่ คุณชายจางเช่นนั้นข้าขออำลา คุณชายรองเจิ้งกล่าววาจาอย่างปลอดโปร่งไม่กี่คำ จากนั้นลุกขึ้นก้าวเท้าไปยังทางออกทันทีโดยไม่แยแสว่าจางหยางจะคิดเช่นไร ไปหยุนเฟยเองก็อุ้มร่างของผู้เฒ่าอูติดตามอยู่ไม่ห่าง ส่วนท่านลุงฉินนั้นก็เดินตามหลังพลางมองดูไปหยุนเฟยที่อยู่ด้านหน้าด้วยท่าทีครุ่นคิด ในตรอกห่างไกลทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองลั่วซีผู้คนจำนวนไม่น้อยทยอยออกจากสมรภูมิเดรัจฉาน หลังจากเดินต่อมาอีกชั่วครู่คุณชายรองเจิ้งจึงหันกลับมาหาไปหยุนเฟยที่เดินตามหลังอย่างเงียบงันมาตลอดทาง จากนั้นจึงยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าคือเจิ้งไคจากตระกูลเจิ้งแห่งนครหลวงเจ้าคือ ไปหยุนเฟย น้องหยุนเฟยเจ้า จากนี้เจ้าคิดจะทำสิ่งใด ไปหยุนเฟยจ้องมองที่เจิ้งไคด้วยท่าทีเงียบงันสุดท้ายจึงเอ่ยปากกล่าวว่า ข้าติดค้างท่านข้าจะตอบแทนท่าน10 เท่าในภายหลัง ฮ่าฮ่าข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น ข้าเพียงเอ่ยปากไม่กี่คำอย่าได้เก็บมาใส่ใจ เมื่อเห็นว่าไปหยุนเฟยเข้าใจคำพูดตนเองผิดเจิ้งไคจึงส่ายหน้าก่อนจะยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าหมายถึงจากนี้เจ้าอย่าได้ปรากฏตัวต่อหน้าจางหยางอีกแม้ข้าสามารถช่วยเจ้าออกมาได้ แต่ก็จะไปจากเมืองนี้แล้วถึงเวลานั้นมันอาจตามรังควานสร้างปัญหาแก่เจ้าอีกในความเห็นข้าเจ้าไม่สมควรอยู่ที่เมืองนี้อีก ไปหยุนเฟยนิ่งเงียบไปอีกครั้งมันก้มหน้ามองศพของผู้เฒ่าอูกระทั่งผ่านไปเนิ่นนาน ขอบคุณ มันเอ่ยปากอย่างสุภาพจากนั้นกลับไม่แยแสเจิ้งไคอีกเพียงก้มหน้าเดินตามตรอกออกไปด้านนอก วันนี้ท่านช่วยเหลือข้าข้าจะจดจำไว้ในใจวันใดที่เข้มแข็งพอข้าจะทดแทนท่าน10 เท่า เมื่อเห็นไปหยุนเฟยจากไปเจิ้งไคจึงได้แต่สั่นศีรษะถอนหายใจอย่างอับจนปัญญา ผู้เฒ่าอูกล่าวว่าครอบครัวของตนอาศัยอยู่ริมถนนเล็กๆทางทิศเหนือของเมืองห่างจากที่นี่ไปไม่ไกล โชคดีที่เส้นทางเปลี่ยวร้างไม่เช่นนั้นด้วยสารรูปมันที่ร่างโชกเลือดทั้งยังอุ้มซากศพไว้ในอ้อมแขนคงต้องถูกจับกุมไปยังกรมเมืองเป็นแน่ หลังจากขู่ขวัญผู้คน 3-4 คนติดต่อกันจากคำบอกเล่าด้วยเสียงสั่นระริกของชาวบ้านในที่สุดมันก็หาครอบครัวผู้เฒ่าอู่พบ หลังจากส่งร่างไร้วิญญาณของผู้เฒ่าอู่ให้แก่คนในครอบครัวแล้วมันจึงหันกายจากไปโดยไม่แยแสต่อท่าทีหวาดกลัวตื่นตระหนกและเศร้าโศกของคนเหล่านั้นอีก หลังจากกลับถึงบ้านมันรีบชำระล้างคราบโลหิตบนร่างในทันที จากนั้นจึงเปลี่ยนใส่เสื้อผ้าอื่นที่มันมีอยู่เพียงชุดเดียวไปหยุนเฟยมองดูบ้านที่อาศัยมาตลอด 18 ปีของมันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะก้าวเท้าจากมาอย่างเด็ดเดี่ยว ภายใต้แสงจันทร์สลัวในป่าห่างไกลจากเมืองลั่วซีไปหยุนเฟยคุกเข่าเบื้องนั่งน้ำฮุดล่ามของมารดาและท่านปู่ของมันพลางกล่าวคำพูดบางอย่างด้วยเสียงแผ่วเบา จากนั้นข้าถูกเจิ้งไคช่วยเหลือและออกจากที่นั่นมา มารดา ยามนี้ข้าเข้าใจแล้วหากข้าไม่ต้องการถูกข่มเหงและเหยียดหยามหากข้าไม่ต้องการถูกปฏิบัติเยี่ยงมมดวกหากข้าต้องการใช้ชีวิตอย่างเสรีข้าต้องมีพลังอันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จนไม่มีผู้ใดกล้าล่วงเกินข้า มารดาท่านปู่กล่าวว่าข้าต้องใช้ชีวิตอย่างมีมโนธรรม ผู้เฒ่าอูสละชีวิตเพื่อช่วยข้าข้า ต้องการแก้แค้นให้แก่เขาข้าจะให้จังอย่างนั้นจ่ายค่าตอบแทนในสิ่งที่มันกระทำ เพื่อผู้เฒ่าอู่เพื่อหลานสาวของท่านเสี่ยวอวีเอ๋อและเพื่อตัวข้าเองด้วยเช่นกัน ยามนี้ข้าได้รับพลังที่แสนพิเศษข้ารู้สึกได้ว่าหากข้าค้นคว้าอย่างจริงจังและใช้มันอย่างถูกต้องข้าจะสามารถเป็นผู้แข็งแกร่ง ไปหยุนเฟยปาดเช็ดน้ำตาบนใบหน้า ทว่าขณะจะยันตัวลุกขึ้นยืนก็พลันมีเสียงชราดังขึ้นจากด้านหลัง เจ้าต้องการพลังหรือไม่ ผู้ใด เสียงที่ปรากฏขึ้นฉับพลันสร้างความหวาดหวั่นแก่ไปหยุนเฟยมันฉวยก้อนอิฐด้านข้างขึ้นมาอย่างว่องไวก่อนจะหันไปเผชิญหน้ากับผู้ที่อยู่ด้านหลัง โอ้ พลังวิญญาณของเจ้าได้เริ่มตื่นขึ้นแล้ว แม้จะยังแผ่วบางอยู่ก็ตาม น้ำเสียงของอีกฝ่ายประหลาดใจอยู่บ้างคนผู้นั้นกล่าวกลั้วหัวเราะว่า ฮ่าฮ่าอย่าได้หวาดกลัวเลยสหายน้อยข้าไม่คิดทำร้ายเจ้า ภายใต้แสงจันทร์ไปหยุนเฟยและเห็นชายชราท่าทางเมตตาแต่งกายด้วยชุดยาวสีเทาเดินเข้ามา พร้อมกับเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงสนิทสนมพลางประเมินชายหนุ่มด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ท่านเป็นใคร ต้องการอะไร ไปหยุนเฟยถามคำถามที่สำคัญที่สุดสองอย่างทันที เมื่อเห็นว่าชายชราไม่มีเจตนาร้ายมันจึงผ่อนคลายความระวังลง ทว่ามือยังคงกระชับก้อนอิฐไว้แนบแน่น ข้าพอจะเข้าใจที่เจ้ากล่าวเมื่อครู่อยู่บ้างดูจากพลังวิญญาณของเจ้าที่เริ่มตื่นขึ้นคงเป็นพลังพิเศษที่เจ้ากล่าวถึงเมื่อครู่กระมัง ขอบอกต่อเจ้าเลยว่าไม่มีทางที่เจ้าจะแก้แค้นด้วยพลังอันต่ำต้อยเพียงเท่านี้เจ้าไม่ได้เป็นแม้กระทั่งผู้ฝึกปรือวิญญาณด้วยซ้ำแม้เจ้าบัดซบจางหยางจะบรรลุเพียงด่านปัจเจกวิญญาณระดับกลางแต่ก็เกินกว่าคนอย่างเจ้าจะต่อกรได้ที่ข้าต้องการบอกต่อเจ้าคือ ข้าสามารถส่งเสริมให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นจนมีหนทางแก้แค้นดังที่ปรารถนาเจ้าจะรับปากหรือไม่ เดิมทีชายชราคาดว่าหลังจากได้ยินตนเองกล่าวคำพูดเหล่านี้สหายน้อยเบื้องหน้าจะรับปากด้วยความยินดีทั้งรีบสอบถามวิธีที่จะแข็งแกร่งขึ้นได้ แต่ทว่า ข้าจะเชื่อถือท่านได้อย่างไร ชายชรานิ่งงันไปชั่วขณะสุดท้ายจึงได้แต่กล่าวอย่างอับจนปัญญาว่า เจ้าครอบครองสิ่งล้ำค่าใดพอจะให้ข้าหลอกลวง ก็ได้เช่นนั้นข้าจะทำให้เจ้าเชื่อถือ ทันทีที่กล่าวจบไปหยุนเฟยพลันรู้สึกรอบข้างสว่างวาบพร้อมกับถูกคลื่นความร้อนพุ่งปะทะใบหน้า จู่ๆเปลวเพลิงก็โหมกระหน่ำครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่รอบกายมันและชายชราอย่างน่าเหลือเชื่อ มิหนำซ้ำเพลิงเหล่านี้ยังลอยอยู่กลางอากาศแทนที่จะเผาไหม้บนพื้นดิน ภายใต้แสงของเปลวเพลิงชายชราชี้นิ้วอย่างยิ้มแย้มไปยังก้อนหินกลมขนาดเท่าบ่อน้ำห่างออกไปไม่ไกล ท่ามกลางทุ้มดังกึกก้องก้อนพลินพลันลอยขึ้นจากพื้นดินสู่อากาศชายชราขยับนิ้วทั้งห้าเล็กน้อย ชั่วขณะที่ได้ยินเสียงบทขยี้ดังขึ้นก้อนหินนั้นก็พลันแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยร่วงลงสู่พื้นดิน ไปหยุนเฟยมองเหตุการณ์เบื้องหน้าอย่างตื่นตระหนกก่อนจะพลันเวียนศีรษะวูบยามที่รู้สึกตัวอีกครั้งจึงพบว่า ตนเองลอยค้างอยู่กลางอากาศ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องสร้างความสับสนในใจมันไม่น้อยไปหยุนเฟยได้แต่ใช้สายตาตื่นตะลึงจับจ้องไปยังชายชราบนพื้นที่ยังคงมองมาอย่างยิ้มแย้ม ยามได้เห็นท่าทีตื่นตระหนกบนใบหน้าไปหยุนเฟยชายชราจึงยิ้มอย่างพอใจ ยามโบกมืออีกครั้งไปหยุนเฟยจึงลอยลงสู่พื้นดินอย่างแช่มช้าเปลวเพลิงรอบด้านเองก็ค่อยๆหดตัวลงกลายเป็นลูกไฟขนาดเท่าชามอ่างลอยอยู่กลางอากาศดูถ้าชายชราจะเหลือไว้เพื่อให้แสงสว่าง เป็นอย่างไร เด็กน้อยเจ้าเชื่อข้าแล้วกระมัง ข้าจะกล่าวอีกครั้งข้าสามารถส่งเสริมเจ้าให้แข็งแกร่งขึ้นช่วยให้เจ้าแก้แค้นได้เจ้าจะรับปากหรือไม่ ไปหยุนเฟยก้มศีรษะนิ่งงันอยู่เนิ่นนานจากนั้นจึงจ้องมองชายชราอีกครู่ใหญ่สุดท้ายค่อยเอ่ยปากอย่างแช่มช้าว่า มีเงื่อนไขอันใด ชายชรานั้นนิ่งงันไปชั่วขณะขณะที่ในใจอดท้อแท้หดหู่ขึ้นมาไม่ได้ สหายน้อยนี้ช่างแตกต่างจากผู้คนก่อนหน้า ไม่ว่าผู้ใดมีวาสนาเยี่ยงนี้ย่อมต้องกระโดดคว้าโอกาสนี้ไว้อย่างตื่นเต้นแต่มันกลับ นี่ ข้าเพียงเห็นว่าเจ้ามีสัดส่วนพรสวรรค์อันเลิศล้ำจึงต้องการจะส่งเสริมเจ้า ข้าไม่เชื่อ ไปหยุนเฟยสอดคำทันที ชายชราถึงกับอับจนถ้อยคำหลังจากนิ่งงันอยู่นานก็พลันระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่น เด็กน้อยเจ้านี้ช่างไม่เหมือนใครเอาเถอะข้าจะไม่ปิดบังอันใดเจ้าอีกนอกจากเพื่อช่วยเจ้าสามารถแก้แค้นได้แล้วข้ายังมีจุดประสงค์อื่นในการถ่ายทอดวิชาแก่เจ้า ข้าเป็นคนของสำนักชะตาลิขิตสักวันหนึ่งสำนักข้าจะต้องเผชิญภัยพิบัติถึงขั้นสิ้นสูญ ดังนั้นข้าช่วยเหลือเจ้าเผื่อเพึงหัวหน้าเจ้าฝึกฝนจนบรรลุจะสามารถช่วยเหลือสำนักข้าผ่านพ้นภัยพิบัติเช่นกัน สำนักชะตาลิขิตคืออะไร ชายชรารู้สึกราวกับเดินในความมืดมิดและชนเข้ากับกำแพงครั้งแล้วครั้งเล่า สำนักชะตาลิขิตเป็นสำนักของผู้ฝึกปรือวิญญาณแม้ไม่ใช่1 ใน 10สำนักใหญ่แต่ก็ไม่อ่อนด้อยเช่นกัน ข้าจะบอกให้เจ้าทราบประมุขตระกูลจางแห่งเมืองลั่วซีนี้ จางเจิ้นซานและบุตรชายมันจางหยางล้วนเป็นศิษย์สำนักทานน้ำแข็งทางทิศตะวันออกของมณฑลฉิงหยุนนี้ แม้นั่นเป็นเพียงสำนักเล็กๆแต่ยามนี้เจ้ายังไม่เข้มแข็งพอจะต่อกรได้กับตระกูลจางทางที่ดีเจ้าควรต้องหลบซ่อนตัวเสีย ไปหยุนเฟยเงียบงันราวกับไตร่ตรองคำพูดของชายชราผ่านไปชั่วขณะจึงเอ่ยปากสอบถามอีกครั้ง อะไรคือผู้ฝึกปรือวิญญาณ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกนี้ล้วนประกอบด้วยร่างกายและจิตวิญญาณทุกผู้คนล้วนสามารถฝึกฝนร่างกายแต่พวกมันเพียงเป็นผู้ฝึกยุทธธรรมดา ทว่าบางคนกลับสามารถฝึกฝนจิตวิญญาณและยกระดับพลังวิญญาณของตนได้จากนั้นอาศัยการควบคุมร่างกายด้วยจิตวิญญาณจึงดึงความสามารถซ่อนเร้นอันยิ่งใหญ่ออกมาได้ พวกมันกระทั่งสามารถใช้ประโยชน์จากพลังแห่งธาตุธรรมชาติเพื่อปลดปล่อยพลังอันไร้ขอบเขตผู้ที่สามารถฝึกฝนจิตวิญญาณเหล่านี้ถูกเรียกขานว่าเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณ อ้างอิงจากพลังแห่งวิญญาณ พลังของผู้ฝึกปรือวิญญาณสามารถแบ่งแยกได้เป็น9ด่าน ได้แก่ นวกวิญญาณ ปัจเจกวิญญาณ วีรชนวิญญาณ ภูตวิญญาณ บรรพวิญญาณ เอกวิญญาณ ราชันวิญญาณ จักรพรรดิวิญญาณ และเทววิญญาณ แต่ละด่านแบ่งแยกได้อีก3ระดับได้แก่ต้นกลางและปลาย การเพิ่มพูนพลังวิญญาณนั้นยากเข็ญอย่างยิ่งยวดประมุขแห่งตระกูลจางจางเจิ้นซานนั้นบรรลุถึงด่านภูตวิญญาณระดับต้น และเจ้าสำนักทานน้ำแข็งเพียงบรรลุด่านบรรพวิญญาณระดับกลาง พลังวิญญาณของเจ้าได้เริ่มตื่นขึ้นแล้วยามใดที่ตื่นขึ้นเต็มที่ เจ้าจะสัมผัสได้ถึงการคงอยู่ของพลังวิญญาณในร่างและถือว่าบรรลุด่านโนกะวิญญาณระดับต้น ข้าสามารถชี้แนะวิธีฝึกฝนวิญญาณและการใช้พลังวิญญาณแก่เจ้าตอนนี้ เจ้าจะรับปากหรือไม่ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ